สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องใหญ่เลยนะคะ นโยบายเศรษฐกิจสหรัฐ โดยเฉพาะเรื่องภาษีกับการค้าค่ะ ว่ามันจะส่งผลกระทบมาถึงบ้านเรายังไงบ้าง
ครับผม
เรามีข้อมูลหลายชิ้นเลย ทั้งผลจากกฎหมายลดภาษีปี 2017 หรือ TCJA แล้วก็ข้อเสนอใหม่ๆ ที่เรียกกันว่า Trump 2.0 เนี่ยค่ะ
ใช่ครับ คือเราจะมาลองแกะดูกันว่าไอ้ TCJA ที่ผ่านมาเนี่ยผลจริง ๆ มันเป็นยังไงกันแน่
ค่ะ
ทั้งเรื่องหนี้ที่เพิ่มขึ้น แล้วใครได้ใครเสียกันแน่
ค่ะ
แล้วก็เรื่องการลงทุนที่เคยคาดหวังไว้ มันเป็นไปตามนั้นไหม
อืม
แล้วก็จะไปดูข้อเสนอใหม่ ๆ ด้วย โดยเฉพาะเรื่องภาษีศุลกากร อันนี้ดูจะเป็นเรื่องใหญ่มากสำหรับประเทศไทยเลยครับ
งั้นเราเริ่มที่ TCJA ก่อนเลยนะคะ ที่จำได้แม่น ๆ เลยคือ ลดภาษีบริษัทเยอะมากจาก 35 เหลือ 21%อันนี้ถาวรด้วย
ครับผม
แต่ว่าภาษีคนธรรมดาเนี่ยลดแค่ชั่วคราว แล้วกำลังจะหมดอายุปี 2025 ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ อันนี้แหละครับที่เขาเรียกว่าหน้าผากทางการคลังหรือ fiscal cliff ที่รออยู่ คือถ้าหมดอายุแล้วไม่ทำอะไรต่อ ภาษีบุคคลธรรมดาก็จะเด้งกลับขึ้นไป
อ๋อค่ะ แล้วผลกระทบที่เห็นชัดๆ จาก TCJA นี่คืออะไรบ้างคะ
ชัดสุดเลยก็คือหนี้สาธารณะของสหรัฐนะครับ มันพุ่งขึ้นเยอะเลย
เพิ่มขึ้นเยอะไหมคะ
ประเมินกันว่าจะเพิ่มราวๆ 1.5 ล้านล้านดอลลาร์ในช่วง 10 ปีนะครับ
หู
ส่วนเรื่องประโยชน์ที่ว่าจะกระจายลงมาเนี่ยข้อมูลจริง ๆ มันชี้ว่าส่วนใหญ่ไปตกอยู่กับกลุ่มคนรวยกับบริษัทใหญ่ ๆ มากกว่านะครับ
ต่างกันเยอะไหมคะ ระหว่างกลุ่มคนรวยกับคนทั่วไป
ตัวเลขมันค่อนข้างชัดเลยครับ คือกลุ่มที่รวยสุด 1%เนี่ยได้ลดภาษีเฉลี่ยปีละ 50,000 กว่าดอลลาร์ แต่กลุ่มล่างสุด 20%ลดไปแค่ประมาณ 60 ดอลลาร์ต่อปีเองครับ
โห ต่างกันมากจริง ๆ ค่ะ แล้วเรื่องที่เขาหวังกันว่าจะกระตุ้นให้บริษัทลงทุนเพิ่มล่ะคะ อันนี้เป็นไปตามคาดไหมคะ
อันนี้น่าสนใจมากครับ คือข้อมูลมันออกมาไม่ค่อยชัดเจนเท่าไหร่ การลงทุนโดยรวมเนี่ยมันไม่ได้เพิ่มแบบก้าวกระโดดอย่างที่คาดหวังกันไว้นะครับ
อ้าวเหรอคะ
ครับ เงินที่ไหลกลับเข้าประเทศเยอะๆ ตอนปี 2018 นะครับ ประมาณ 700,000 กว่าล้านดอลลาร์
ค่ะ เยอะมาก
ก็ปรากฏว่าส่วนใหญ่บริษัทเอาไปซื้อหุ้นคืน หรือไม่ก็ลดหนี้ตัวเอง ไม่ได้เอาไปสร้างโรงงานจ้างงานเพิ่มแบบที่หวังกันไว้เท่าไหร่
ก็คือไม่ได้กระตุ้นการลงทุนจริงจังเท่าที่ควร
อาจจะมองได้ว่าเป็นการย้ายเงินลงทุนจากธุรกิจเล็กไปบริษัทใหญ่มากกว่า หรือเปล่า อันนี้ที่ยังถกเถียงกันอยู่ครับ
มีอีกประเด็นหนึ่งของ TCJA ที่คนพูดถึงเยอะคือเรื่อง SALT ใช่ไหมคะ การจำกัดหักลดหย่อนภาษีท้องถิ่น
ใช่เลยครับ การจำกัด SALT หรือ State and Local Tax Deduction ไว้ที่ 10,000 ดอลลาร์ อันนี้กระทบหนักเลยกับคนที่อยู่ในรัฐที่ภาษีสูง
ซึ่งส่วนใหญ่เป็นรัฐเดโมแครต
ๆ ถูกต้องครับ ก็เลยมีคนมองว่ามันมีนัยยะทางการเมืองแฝงอยู่ด้วยนอกเหนือจากเหตุผลเรื่องงบประมาณนะครับ
ทีนี้พอมาถึงข้อเสนอที่เรียกว่า Trump 2.0 อันนี้เหมือนจะเพิ่มเดิมพันขึ้นไปอีกนะคะ ทั้งภาษีทั้งการค้า
ใช่ครับ คือข้อเสนอหลักๆ ก็มีทำให้การลดภาษีบุคคลธรรมดาของ TCJA ที่จะหมดอายุเนี่ยกลายเป็นถาวรไปเลย
อันนี้ต้นทุนน่าจะสูงมากนะคะ
ประเมินกันว่าเพิ่มอีกเกือบ 4 ล้านล้านดอลลาร์เลยครับ แล้วก็อาจจะมีลดภาษีบริษัทลงไปอีก เหลือ 15%แล้วก็มีไอเดียลดภาษีแปลกๆ ใหม่ๆ เช่น ยกเว้นภาษีเงินทิปหรือประกันสังคมอะไรพวกนี้ด้วย
แต่ที่ดูจะเขย่าโลกมากที่สุด คงเป็นเรื่องภาษีนำเข้าใช่ไหมคะ ที่ว่าจะเก็บ 10%กับทุกอย่าง แล้วอาจจะ 60%หรือมากกว่านั้นกับจีน
อันนี้แหละครับที่น่ากังวลมาก โดยเฉพาะสำหรับประเทศที่ส่งออกเยอะๆ อย่างเรา
มันดูขัดขัดๆกันนะคะ ลดภาษีกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่อีกทางก็ขึ้นกำแพงภาษี
ขัดกันอย่างแรงเลยครับ ลดภาษีก็ดันไปเพิ่มหนี้มหาศาล พอขึ้นภาษีศุลกากร มันก็ไปเพิ่มราคาสินค้าทำให้เงินเฟ้อสูงขึ้นอีก
แล้วธนาคารกลางสหรัฐจะทำยังไงล่ะคะทีนี้
นั่นนะสิครับ มันจะคุมเศรษฐกิจยากมาก สองนโยบายมันตีกันเอง และยังเสี่ยงทำให้เกิดสิ่งที่เรียกว่า crowding out หรือการเบียดบังการลงทุนเอกชนด้วย
การเบียดบังนี่คือยังไงนะคะ ช่วยอธิบายง่ายๆอีกทีได้ไหมคะ
ครับ คือพอรัฐบาลต้องกู้เงินเยอะๆ เพื่อมาโปะรายได้ภาษีที่หายไปใช่ไหมครับ มันก็อาจจะไปแย่งเงินทุนในระบบทำให้ดอกเบี้ยแพงขึ้น
อ๋อ
พอดอกเบี้ยแพง บริษัทเอกชนก็กู้เงินไปลงทุนยากขึ้น หรือต้นทุนสูงขึ้น สุดท้าย เศรษฐกิจระยะยาวก็อาจจะโตช้าลง ซึ่งพวกแบบจำลองของ CBO หรือ PWBM เขาก็ชี้ไปทางนั้นเหมือนกันครับ
ฟังดูแล้วผลกระทบกับไทยคงหนีไม่พ้น โดยเฉพาะเรื่องกำแพงภาษี
ใช่เลยครับ จุดที่ไทยเราน่าจะกังวลมากที่สุด ไม่ใช่ภาษีในประเทศเขา แต่เป็นภาษีศุลกากรนี้แหละครับ มีงานวิเคราะห์ออกมาบ้างแล้ว อย่างของกรุงศรีรีเสิร์ชหรือหม้อหอการค้าไทย เขาก็ลองทำแบบจำลองดู
น่าสนใจค่ะ เขาว่ายังไงบ้างคะ
ก็มีหลายฉากทัศน์ครับ ถ้าดีที่สุดเลยนะ คือสหรัฐขึ้นภาษีแค่จีนประเทศเดียว
ค่ะ ไทยอาจจะได้ประโยชน์
อาจจะได้นิดหน่อยครับ จากการย้ายฐานการค้าหรือการผลิต ส่งออกไทยอาจจะบวกได้สัก 1.66% GDP บวกเล็กน้อย 0.05%แต่ว่าอันนี้คือกรณีดีสุดนะครับ
แล้วถ้ากรณีที่แย่ลงล่ะคะ เช่น สหรัฐขึ้นภาษีจีนด้วย แล้วก็มาขึ้นกับไทยด้วยสัก 10-20%
โอ้ อันนั้นสถานการณ์จะพลิกเลยครับ จะกระทบแรงมาก
แรงขนาดไหนคะ
ลงได้ถึง 0.4%ถึง 0.7%เลย
โห เยอะมากนะคะ แล้วกลุ่มไหนเสี่ยงสุดคะ
ก็พวกที่เราส่งไปสหรัฐเยอะๆครับ อิเล็กทรอนิกส์ ยานยนต์ เครื่องใช้ไฟฟ้า อาหารแปรรูป อย่าลืมว่าสหรัฐคือตลาดส่งออกอันดับหนึ่งของเราเลยนะครับ ประมาณ 18%ของส่งออกทั้งหมด
นอกจากผลกระทบต่อการส่งออกโดยตรงแล้ว ยังมีความเสี่ยงอื่น ๆ อีกไหมคะ
มีครับ เช่น บริษัทต่างชาติที่ใช้ไทยเป็นฐานผลิตอยู่เนี่ย เขาอาจจะมองว่า เอ๊ะ ถ้าไทยโดนภาษีสูง เขาอาจจะย้ายฐานออกไปที่อื่นดีกว่าไหม
อืม
หรืออีกทางคือ อาจจะมีคนพยายามใช้ไทยเป็นทางผ่านสินค้าจากจีน เพื่อเลี่ยงภาษีสหรัฐ ซึ่งถ้าเป็นแบบนั้นก็อาจจะโดนสหรัฐเล่นงานเพิ่มได้อีก
สรุปแล้ว TCJA ก็ทิ้งปัญหาเรื่องหนี้กับความเหลื่อมล้ำไว้ ส่วนข้อเสนอทรัมป์ 2.0 ถ้าเกิดขึ้นจริงนี่ เสี่ยงทั้งปัญหาการคลังในสหรัฐเอง แล้วก็ความปั่นป่วนทางการโลก
ครับผม
ซึ่งสำหรับไทยเราภัยคุกคามที่ดูจะตรงตัวและรุนแรงที่สุดก็คือเรื่องภาษีศุลกากรนี่เองนะคะ
หลักอย่างเราจะต้องปรับตัวปรับยุทธศาสตร์เศรษฐกิจกันครั้งใหญ่แค่ไหน
อืม น่าคิดมากค่ะ
แล้วนิยามของคำว่าความยืดหยุ่นทางเศรษฐกิจ ที่แท้จริงในโลกที่อาจจะไม่เหมือนเดิมอีกต่อไปเนี่ย มันคืออะไรกันแน่ อันนี้น่าจะเป็นโจทย์ใหญ่ให้เราขบคิดกันต่อไปครับ